สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ครีมจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาสัมผัสกับบรรยากาศที่เรียกว่าอยู่ดังสวงสวรรค์เลยล่ะค่ะ อมตะลันตารีสอร์ทดุจสวรรค์ณดินแดนสุวรรณภูมิค่ะ และตอนนี้ครีมก็นั่งอยู่กับท่านประธานของรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้คุณสุขุมนะคะ
ครับ
ได้พูดถึงคอนเซปต์ในการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยต้องมีว้าว
ว้าว
ว้าวครับผม
ว้าวจริง ๆ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้ของ used ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นพวกไม้นะครับเมื่ออดีตเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือใช้เข็มไม้ไม้เราก็ไปต้องไปถอนขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาสร้างอมตะลันตาเนี่ยมันมีคอนเซปต์ว่าดุจดังสวรรค์
ค่ะ
อาจารย์ช่วงศิลปินแห่งชาติได้เขียนคำจำกัดความเอาไว้ว่ารีไซเคิลศิลปะ
อ๋อ
ศิลปะไม่มีวันตาย
โอ้โฮ ตรงคอนเซปต์มาก
ครับ
ๆ แล้วก็เข้ามานะคะ
ครับ
ประทับใจมากจริง ๆค่ะ
ครับ
รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ใกล้กับสุวรรณภูมิด้วย
สุวรรณภูมิครับผม
อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งเลย
ครับผมมันไม่มีในที่ไหนในโลกนี้ที่ใกล้สนามบินขนาดนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลานอนพักเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลย
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอคะ
ไม่ยินเสียงเครื่องบินเลยแต่ว่าเวลาฝนตก
อืม
เราเหมือนกับนอนอยู่กลางสายฝน
โรแมนติกมาก ๆ นะคะแล้วสำหรับท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ครับผม
ที่ตอนนี้ดูรายการเมืองไทยใช่เลยอยู่
ใช่ครับ
และจะต้องมาต่อเครื่องนะคะที่สุวรรณภูมิรีสอร์ทที่นี่แหละที่จะรองรับคุณได้เพราะว่าใกล้กับสุวรรณภูมิมาก
ครับ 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 ครับ
ๆ
ครับส่วนมากเนี่ยก็เป็นลูกค้าทรานสิต
อืม
หมายความว่าเวลาเข้ามาเที่ยวหลายๆวันที่ภูเก็ตหรือสมุย
ค่ะ
นะครับเวลากลับประเทศเขา
ค่ะ
นะครับเรื่อง flight อะไรยังไม่ได้เขาก็ต้องมาพักที่นี่หนึ่งคืนก่อน
มารอเครื่อง
มารอเครื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดเดินทางไปที่สุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลา3นาที
ดังนั้นสะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะสวยมากเลยที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ครับผม ครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ coffee shop ของร้านอาหาร
อันนี้คือ Coffee Shop
ใช่ครับใช่ ครับ
Coffee Shop ยังสวยขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ
ครับผม <laughs>
งั้นคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปชิมอาหารที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอลังการมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปชมห้องพักที่อลังการไม่แพ้กันค่ะ ที่ที่นี่อมตะลันตารีสอร์ทค่ะ อาหารน่าชิมมากๆเลยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่สุขุมคะ
ครับผมครับผม ก็จริงๆแล้วที่ Coffee Shop สุพรรณหงส์เนี่ยก็คือเป็นอาหารนานาชาติมีทุกอย่างนะครับเริ่มต้นอันนี้ครับ lamb chop นะครับ
ว้าว
ก็คือลูกแกะ นะ
ลูกแกะเป็นซี่โครงนะคะคุณผู้ชมดูสิคะ
ครับ ครับ
โอ้โห นุ่มๆค่ะ
ครับ
และเมนูที่2ค่ะ
ครับก็ veal sausage ทำจากเนื้อลูกงัวประมาณ2เดือน
อ๋อ
นะครับเป็นไส้กรอกครับผม
เมนูที่3 ค่ะ
อันนี้ซูชิรวมนะครับก็มีหลายๆอย่างรวมกันเป็น อาหารญี่ปุ่นนะครับผม
ที่นี่ก็จะสดๆเลยใช่ไหมคะของแต่ละอย่าง
ใช่ครับใช่ครับจะมีเชฟแยกเป็นส่วนๆนะครับผม
ค่ะและเชฟที่มาอยู่ที่นี่เห็นบอกว่ามาจากเชฟใหญ่ด้วย
นะครับ ก็ ครับจะมาจากโรงแรมดังๆนะครับ
อ๋อมาจากโรงแรมดังๆมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับผม มารวมกันครับ <laughs> ครับผม
อือหือแซลมอนสดมากๆเลยค่ะ
ครับ <laughs> คืออาหารค่อนข้างจะปรุงขึ้นมาสดๆเลยนะครับสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะเชิญน้องครีมไปดูห้องพักนะครับเป็นห้องที่ว่า พิเศษสุด
อยากชมแล้วล่ะค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมห้องพักที่นี่กันเลยนะคะอมตะลันตารีสอร์ทค่ะจะอลังการขนาดไหนนะ
ก็เชิญน้องครีมมาดูห้อง Family Suite นะครับ
อ๋อ
ครับ
ห้องนี้เนี่ย
ใช่ครับ
บอกเลยว่าสุดยอดที่สุดอลังการที่สุดของรีสอร์ทแห่งนี้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> เชิญเลยครับคุณครีมครับ
ว้าวด้านหน้านี่ก็อลังการแล้วล่ะค่ะ
ครับ นี่ส่วนของห้องนอนครับผม
ว้า ว หุยสวยงามมากๆเลยค่ะเมื่อสักครู่มีเครื่องบินมาตอนเราเดินเข้ามาแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงจริงๆด้วย
ครับ ครับ ไม่ได้ยินเสียงครับคุณครีม
ว้าวห้องกว้างมากๆเลย
<laughs> ครับอันนี้ส่วนของห้องรับแขกครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเหรอคะ
หนึ่งห้องนอนครับผมครับผม
อ๋อมี2ห้องนอน
สองห้องนอนครับผม
2 ห้องน้ำด้วยครีมแอบเห็น
สองห้องน้ำครับ
โอ้แล้วก็มีห้องโถงนะคะใหญ่มากๆแล้วก็มี
<laughs> ใช่เป็นห้องรับแขกอันนี้แล้วก็จะมีสระน้ำทุกห้องนะครับ
อ๋อเป็นพูลวิลล่าเลยมีสระน้ำอยู่ในห้องด้วย
<laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่ามาที่นี่นะคะได้ครบหมดเลยค่ะจุใจแล้วก็มีความสุขแน่นอนน่าสัมผัสมากจริงๆนะคะที่นี่เลยอมตะรันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ลันตารีสอร์ทครับ ครับ
พูลวิลล่าเนี่ยมีกี่ห้องคะที่นี่
มี15ห้องครับ
15 ห้อง
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าสระว่ายน้ำใหญ่เนี่ยก็มีด้วยส่วนกลาง
ครับ ใช่ครับครับผม
ค่ะสามารถที่จะลงไปเล่นได้เลย
ใช่ครับ
ทางรายการเมืองไทยใช่เลยต้องขอขอบคุณคุณสุขุมมีพันแสนมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่ท่านนะคะได้พารายการของเรามาเที่ยวชมอมตะรันตารีสอร์ทซึ่งสวยงามและก็อลังการมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเมืองไทยใช่เลยของเราย้อนหลังได้ที่แฟนเพจเมืองไทยใช่เลยหรือเข้าไปที่
ครับ ลันตาลี
YouTube พิมพ์คำว่าเมืองไทยใช่เลยครีมต้องขอขอบคุณชุดและรองเท้าสวยๆของพิธีกรจากร้าน Love in Chon สำหรับวันนี้นะคะครีมและพี่สุขุมต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของเมืองไทยใช่เลยประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสามารถย้อนชมรายการเมืองไทยใช่เลยแบบย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง facebook.com วันนี้ผมและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ